เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร Gotenks EZA นะครับซึ่งตัวละครนี้ครับความสามารถหลัง EZA ก็คือมีลูกเล่นที่เยอะขึ้นมากๆ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอในปัจจุบันนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะสำหรับในส่วนของ Leader Skill นะครับตัวละครนี้ก็จะเป็นผู้นำให้กับ Special Post คีบวก4 All Stat เพิ่มขึ้น 170%แล้วก็อีก lead หนึ่งครับตัวละครยูจะได้คีบวก3แล้วก็ All Stat เพิ่มขึ้น 170%นะครับซึ่งในส่วนของ Leader Skill นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ 170%แล้วก็ใครที่ไม่มีท็อปโปหรือว่าแกมมา2ก็สามารถใช้ตัวละครนี้ในการนำ Special Post ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีโกคูเด็กก็สามารถใช้ตัวละครนี้ในการนำแคทยูได้นั่นเองนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของ Leader Skill แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของแม่ตายเนี่ยตัวละครนี้ก็จะทำการเพิ่ม Attack 30% 1 turn แล้วก็จะทำการเพิ่ม Defense 50% 3 turn นะครับแล้วก็ทำ Damage Immense ใส่ศัตรูนะก็มีประมาณนี้ในส่วนของไม้ตายนะครับก็ถือว่าดีเพราะว่าตัวละครนี้มันสามารถเพิ่ม Defense ได้ถึง 3 turn แล้วก็ยังเป็น 50% ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอในปัจจุบันนี้หรือเปล่า ซึ่ง Defense ตัวละครนี้ก็จะมีอยู่ที่ 250,000นะครับส่วน Leader Skill ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น 200% ทั้งคู่นะก็คือจะเป็นผู้นำเบจิต้าตัวใหม่แล้วก็ ซูเปอร์ไซย่าทริโอนั่นเองนะก็ประมาณนี้ในส่วนของ Leader Skill แล้วก็ไม้ตายนะครับซึ่งไม่รู้ว่าหลังยิงนะครับมันจะดีแค่ไหนแล้วก็ในส่วนของ Passive Skill ตัวละครนี้นะครับก็คือจะมีคีย์ตั้งต้น 2 แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น 200%แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น 50%เมื่อยิงไม้ตาย อันนี้ก็คือดี เพราะว่ามันเป็นการคิดที่หลังฉะนั้นมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะยิงไม้ตายเพิ่มนะแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะมีโอกาส 50%ที่จะหลบการโจมตีแล้วก็โอกาสหลบจะเพิ่มขึ้น 10%ภายใน turn ที่ตัวละครนี้หลบการโจมตีได้นะครับ อันนี้ก็คือจะคล้ายๆกับ Goku UI นะ แต่ว่าของ UI เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มกี่ครั้ง แต่ว่ามันบอกว่าหลังจากที่หลบไปแล้ว ซึ่งของ Goku UI เนี่ยมันเป็นการทุกครั้งที่หลบ แต่ว่าอันนี้มันบอกว่าหลังจาก ที่หลบการโจมตี ฉะนั้นมันก็น่าจะเพิ่มแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับจะเพิ่ม Defense 50%เมื่อยิงไม่ตาย1 turn นับตั้งแต่ตัวละครนี้เข้าสู่ turn นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆก็คือเปิดมาเนี่ยสามารถเพิ่ม Defense ได้ 50%หลังยิงไม่ตายได้1 turn นั่นเอง ก็จะทำให้ตัวละครนี้มันถึกขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งเพียงใด แล้วก็ใน turn นี้เรามี Support Attack Defense 25%จากตัวของ Super Vegeta ด้วยนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าจะตีเท่าไหร่ ส่วน Defense ตั้งต้น ถ้าได้ยิงไม่ตายไปแล้ว ก็จะมี Defense อยู่ประมาณไหนอ่ะ มันคือ 50%จาก Passive ก่อนใช่ไหมที่แบบได้ turn แรก อ่ะ ก็บวกไปครึ่งหนึ่งของ 250,000นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 370,000 กว่าๆเกือบ 380,000 ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มอีก 50%จากไม้ตายนะครับ ก็ประมาณ 400,000 กว่าอยู่นะ หลังยิงไม่ตายครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงนะ เพราะว่ามันต้องได้ยิงไม่ตายก่อนนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสหลบมาให้ถึง 50%แต่มันก็เป็นโอกาสหลบแค่ 50%เท่านั้น มันก็มีโอกาสที่เราจะไม่หลบอยู่ 50%นะ โอเค นี่ไงโดนทีละ 50,000 นึงเนี่ย โอเค เปิดมาตี7ล้าน6นะครับ พลังโจมตีก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะ จากที่ดูๆแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของพลังโจมตีตัวละครนี้นะเดี๋ยวเราก็ทำการย้ายตัวละครโกเทนคูสซูเปอร์ไซย่าไปไว้ในตำแหน่งที่ 3 แล้วกันเพราะคิดว่าน่าจะโอเคตัวเรา defense อยู่ที่ 400,000 เลยนะก็ให้ยืนตรงนี้ไป มา เก็บได้4ลูกเหรอ ก็ได้อยู่ ขอแค่โดนตีก่อนหนึ่งทีนั่นแหละสวยงามนะฮะเบจิต้าทำการโจมตีไป5,200,000ก็ยังถือว่าดูดีนะตัวละครนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น 55% ก็เถอะ แต่ก็นั่นแหละก็พยายามเลี้ยงเลือดไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพลังต่ำจนเกินไปเวลาโดนตีอะไรมันก็จะโดนหนัก แต่ว่าเมื่อกี้เราปรากฏตัวใน turn ที่2ใช่ไหมสำหรับตัวโกเทนคูสซึ่งเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างนะครับก็คือจะสามารถเปลี่ยนร่างได้เมื่อ turn ที่3ขึ้นไปนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ก็แปลว่าใน turn ถัดไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ โอเคเบจิต้าโดนไม่ตายหลังจากที่ได้ยิงไม่ตายแล้วก็ถือว่าดีเพราะยังมีลด damage กับการ์ดอยู่นะ อุ้ย 36,000 ใช้ได้เลย แล้วก็เบจิโต้ทำการตีไป นี่ติด cri ด้วยแล้วก็ตีปกติอีกทีหนึ่ง แล้วก็เบิ้ลไม่ตายนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวของโกเทนคูสีฟ้าเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าเพราะตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะหลบอยู่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลบได้ไหม ตีปกติ ไม่หลบโดนไป 380,000นะครับแล้วก็โกเทนคูสทำการเปลี่ยนร่างนะครับ มา ซึ่งเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับขอแค่ turn ที่3ขึ้นไปก็พอแถมยังเป็นนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ด้วยนะ ก็ทำให้มันสามารถเปลี่ยนร่างได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวของโกจิต้าตัวนี้ทำการเปลี่ยนร่างไปเลยกันไหม ผมว่าเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตปิด แอนิเมชันก่อนนะเดี๋ยวมันจะคลิปยาวจนเกินไปนะครับเปลี่ยนร่างเพื่อทำการ heal ขึ้นมา ซึ่ง defense ตั้งต้นนะครับของตัวโกเทนคูสตัวนี้จะอยู่ที่ 420,000 และก็ความสามารถนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะก็คือในส่วนของไม้ตายก็จะทำการ Rest Attack 1 turn แล้วก็ทำการ Greatly Raise Defense 4 turn แล้วก็ทำ Damage Immense มีโอกาส 70% ที่จะ stun ศัตรูนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาส stun ที่สูงมากๆก็ใช้ได้ดีในด่านที่ศัตรูเนี่ยไม่กัน stun นะส่วน Passive Skill นะครับก็จะมีคีย์ตั้งต้น 2 แล้วก็ Attack Defense ตั้งต้น 250% แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น 50% แล้วก็จะมีโอกาส 50% ที่จะเพิ่ม Attack อีก 50% แล้วก็มีโอกาส crit 30%เมื่อยิงไม้ตาย ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะมีลูกเล่นเดิมไว้อยู่นะครับ ก็คือโอกาส 50%ที่จะเพิ่ม attack นี่แหละ แต่ว่าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มมาให้เลยทำให้ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดติดโอกาส 50%ก็จะเพิ่ม attack ได้สูงขึ้นไปอีกนะครับ แถมยังมีโอกาส crit มาให้อีกก็คือดีนะครับ ฉะนั้นการอัพ potential ของตัวละครนี้ก็ไม่ได้คิดยากอะไรเลยนะ ก็คือแนะนำว่าให้อัพเป็นเบิ้ลนำให้สุดไปเลย แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็คืออัพเป็นเบิ้ลกระจึ๋งหนึ่งแล้วก็ใส่พวก stat พื้นฐานไปนะครับ ซึ่ง skill op ที่ผมใส่นะครับก็จะเป็น Defense บวก 900 นะ แล้วก็ Attack บวก 700 ประมาณนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับ ก็จะมีโอกาส 70%ที่จะเบิ้ลไม้ตาย แล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะหลบการโจมตีของศัตรูนะ แล้วก็จะมีโอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีก 20%ภายใน turn หลังจากที่ตัวละครนี้หลบการโจมตีนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็คือจะมีโอกาส 50%ที่จะฟื้นฟู HP เนี่ย 30% ในตอนเริ่ม turn ที่4อ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของร่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงหลบไปหนึ่งทีโอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีก 20%โดนไป 200,000โคตรเจ็บ ตีนะครับ8ล้าน8นะ ใน turn นี้ไม่มี support แต่ว่าคู่ลิงที่ได้เนี่ยจะได้ประมาณ4ลิงก์มั้งแล้วก็ติด crit ไป12 ล้าน <laughs> อันนี้น่าจะติดโอกาส 50% <laughs> ติดทีนี้เพิ่มเป็น10ล้านเลยเหรอ12ล้านเลยเหรอ damage อย่างเวอร์ แต่ก็ยังพูดอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องรอดูในร่างถัดไปนะครับ ในร่างถัดไปนี่น่าจะ เวอร์วังเลยแหละนะ คิดว่านะ ใน turn นี้เราก็ตีไปก่อน อีกทีนึง นั่นแหละ จัดไปโกจิต้า เรียบร้อยนะ phase ที่2 end screen ด้วย แล้วก็ใน turn นี้เดี๋ยวเราก็จะ ทำไงดี ทำการเปลี่ยนร่างนะฮะตัวนี้ นี่ เพราะว่าเราจะส่องไม่ตายส่วน Defense เบจิต้าตอนนี้อยู่ที่ 600,000 ฉะนั้นผมว่า เรา stack ไปอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าให้ตัวละครเบจิโต้ทำการยืนด้านหน้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ได้เพิ่มเติมนั่นเอง เอาจริงทีมซูเปอร์ไซย่าตอนนี้ก็คือเล่นสนุกอยู่นะ แล้วก็การมาของตัวละครโกเทนครูสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการจัดทีมซูเปอร์ไซย่าก็คือดีนะครับตีไป มันก็คือผมคิดว่ามันก็น่าจะเก่งแหละ แต่ว่า ต้องรอดูในร่างซูเปอร์ไซย่า3ก่อนมันจะไหวหรือเปล่า ในเรื่องของ damage แล้วก็พลังป้องกันนะ ตีไป ยิงไปพลังขึ้นเต่า ไม่ ติด cri แล้วก็เบิ้ลไม่ตายอีกทีหนึ่งเนี่ย แต่รู้สึกว่าตัวของเบจิโต้นี้จะเบิ้ลไม่ตายติดบ่อยอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> หรือว่าเป็นการันตีเบิ้ลวะผมลืมไปแล้วเนี่ย จำไม่ค่อยได้นะแต่มันใช่เหรอวะมันมีการันตีเบิ้ลไม่ตายด้วยเหรอวะ เพราะผมไม่ค่อยคุ้นอ่ะไอความสามารถในการเบิ้ลไม่ตายอ่ะ หรือว่าเป็นโอกาส ไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนี้ตีไปก่อน โอเค เหมือนเท่าที่ดูจะมองไม่เห็นนะหรือผมตาไม่ดีก็ไม่รู้อะแต่ไม่เห็นความสามารถในการเบิ้ลไม่ตายนะฮะ โอเคแต่เบจิต้าตัวนี้เนี่ยทำการยิงไม่ตายไป เหลือไว้อีกนิดนึงซะด้วย โอเค ใน turn นี้เราใช้ Active Skill ได้ยังนะฮะแต่ว่าไม่ได้สนใจ ซึ่ง Defense ในตอนนี้จะอยู่ที่ 607,000 นะ Defense อยู่ที่ 607,000 แล้วก็โอกาสหลบ 50% แล้วก็คู่ลิงก์ที่ได้นะจะได้ทั้งหมด3ลิงก์ ก็คือในร่างซูเปอร์ไซย่ามันก็จะลิงก์กับตัวของ โกเจต้า9ปีได้ถึง4ลิงก์แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นร่าง blue ก็จะเหลือแค่3ลิงก์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใน turn นี้มี support ให้กับ Rapid Growth อีก 30% โดนตีปกติแค่ 36,000 แล้วก็ตีไปนะฮะ เรียบร้อย พลังโจมตีก็ประมาณนี้แหละถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยก็จะ ตีได้10ล้านขึ้นแต่ว่าถ้าดวงไม่ดีก็จะตีอยู่ที่ประมาณ8ล้านนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แหละ โอเคใน turn นี้เดี๋ยวเรา ให้ใครดี ผมว่าให้เบจิต้าเปลี่ยนร่างไปนะครับแล้วก็ให้มันยืนตำแหน่งที่3เพื่อที่จะให้ศัตรูเนี่ยมันเลือดลดแบบเยอะๆไปก่อน เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีอะไรแปลกๆคือ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่เสียการทำ damage ว่ะ ผมว่าอย่างนี้แหละ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีก็เถอะ อ่ะ12ล้านตีไปนะครับ แต่จริงๆไอตัวซูเปอร์ไซย่าโกเทนคูสเนี่ยมันถ้าเกิดดวงดีก็คือจะพลังโจมตีเท่ากับไอเบจิโต้นี่เลยนะ <laughs> คือพลังจะใกล้ๆกันเลย แต่ว่าตัวของเบจิโต้มันจะทำ damage ได้มากกว่าตรงที่มีการตอบโต้นั่นเองนะครับส่วนตัวของโกเทนคูสก็จะเป็นโอกาสที่จะเบิ้ลไม่ตาย แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่จะเพิ่มพลังเหมือนกันก็เลยทำให้พลังโจมตีมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เสถียรขนาดนั้น แต่ว่าในร่างของซูเปอร์ไซย่า3เนี่ยเดี๋ยวมารอดูกันเลยว่าจะทำ damage ได้ดีแค่ไหนนะ แล้วก็ใน turn นี้คือศัตรูเนี่ยแม่งเลือดลดแบบเยอะมากเราก็เบิ้ลไม้ตายทีหนึ่ง เอ้ไอตัวนี้มันจะเบิ้ลไม้ตายก็ต่อเมื่อเก็บลูกแก้วหรือว่าเก็บลูกแก้วสีม่วงวะผมจำไม่ได้วะ แต่ก็ช่างมันเถอะตีไปละเราก็โดนไม้ตายไปเลยนะ แต่ได้ยิงไม้ตายไปแล้วก็โอเคแหละผมคิดว่า โอเคกลับมากันอีกรอบนะฮะแล้วก็ในรอบนี้เราก็เปลี่ยนคู่ลิงนะครับเป็นตัวละครโกเทนคูสซูเปอร์ไซย่าสีฟ้าตัวนี้นะครับก็จะสามารถลิงก์ด้วยกันได้ถึง5ลิงก์เลยนะแล้วก็ตัวละครนี้ก็ยังเป็น support ให้กับ Time Limit อีก 50% นะครับ defense ตั้งต้นจะอยู่ที่ 801,000 นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าเอาจริงก็คือน่าจะไหวแหละถ้าไม่โดนไม้ตายนะแต่ว่าถ้าเกิดจะโดนจริงก็ขอให้หลบ <laughs> โอเคมาดูกัน <laughs> จะหลบได้หรือเปล่าเนี่ย หลบไปหนึ่งทีนะโอกาสหลบเพิ่มขึ้นอีก โอเคเปิดมา14ล้านนะครับ แล้วก็15ล้านนะครับ ตีไป นี่ติดครีด้วยแล้วก็16ล้าน คือนอกจากจะได้คู่ลิงที่ดีนะก็ยังสามารถได้ Attack Defense ที่สูงขึ้นด้วยจาก Support นะ ก็ถือว่าเป็นคู่ลิงที่แบบดีเลยแหละนะครับสำหรับตัวโกเทนคูสีม่วงตัวนี้นะ ตีไป โอเคแล้วก็เบิ้ลไม่ตายดูสิ จะโดนไม่ตายหรือเปล่า ถ้าโดนน่าจะพอไหวแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะฮะรอดูก่อน โอเคเบจิต้าทำการตีไป ยิง ติดคริแล้วก็เบิ้ลไม่ตาย นี่ ซัดไปเลยนะ โอเคไม่ติดคริ แล้วก็โดนไม่ตายอย่างน้อยโดนตีก่อนทีนึงก็ถือว่าดีนะครับ น่าจะโดนเบาแหละ โอ้ เบาก็แย่ละมาแต่ฉันไม่สนใจหรอกนะเพราะว่าฉันจะทำการเปลี่ยนร่างยังไงล่ะ กดไปเลยนะครับ เปลี่ยนร่าง แล้วก็ เก็บตัวโกจิต้า9ปีไว้เพราะว่าเผื่อว่ามันเลือดต่ำนะครับจะได้ฮิวขึ้นมา โอเค นี่ไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้มั้ง ยังไงก็น่าจะจบตั้งแต่เบจิโต้แล้วนะ นี่ ซัดไปก่อนหนึ่งที แล้วก็อีกทีหนึ่งจบนะฮะ มา ใน turn นี้ เรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าใน turn นี้มี support 2ตัวด้วยนะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยทำการยิงไม้ตายด้านหน้าฉะนั้นผมก็จะทำการกดใช้ Active Skill นะครับซึ่งเงื่อนไขในการใช้ Active Skill นะครับก็คือจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเลือดเท่ากับหรือมากกว่า 70% แล้วก็ turn ที่ 4 ขึ้นไปนะหลังจากที่เปลี่ยนร่างเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าร่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพลังของตัวละครนี้จะทำได้ดีแค่ไหนในร่างที่3นั่นนะ โอเค เปลี่ยนเป็นร่าง 3 แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของไม้ตายก็คือ ก็จะทำการ Greatly Raise Attack กับ Defense 4 turn แล้วก็ทำ Damage Immense มีโอกาส 70%ที่จะ stun ศัตรูนะครับ ส่วน Passive Skill นะครับก็จะมี cri ตั้งต้น 3 แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น 300%เราก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น 100%แล้วก็โอกาส cri 50%เมื่อยิงไม้ตาย เราก็จะทำการยิงไม้ตายเพิ่มอีก 1 ครั้ง แล้วก็มีโอกาส 70%ที่จะหลบการโจมตีนะครับ แล้วก็โอกาสหลบจะเพิ่มขึ้น 20%ภายใน turn หลังจากที่ตัวละครนี้หลบการโจมตีนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็จะการันตี cri ใน turn แรกหลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวนะครับหรือเข้าสู่ turn นั่นเอง อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของร่างที่ 3 นะครับ ก็คือใน turn แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีแบบดีมากๆเลยเพราะว่ามีการันตี cri นั่นเอง แต่ว่าพอผ่านหลังจาก turn แรกไปแล้วถามว่ามัน drop ลงไหมก็ไม่นะ เพราะว่ามันก็ยังเหลือโอกาส cri 50%อยู่ดี ก็คือมันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเลยคือตัวละครนี้ก็มีการันตีเบิ้ลไม้ตายด้วยนะ ฉะนั้นก็จะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ มาดูกัน defense ตั้งต้นฮะอยู่ที่ 906,000นะครับ แล้วก็ใน turn นี้มี support attack กับ defense ถึง 3 ตัวเอ้ย2ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวละครเบจิต้าอีก 25%นะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำการกดใช้ item ผีหลบไปก่อนนะ คือไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ <laughs> นะครับ เผื่อมันตายไม่ใช่แล้วหรอก เดี๋ยวมันจะ airtime น้อยเกินไปนะ ใน turn นี้เราก็ดูไปก่อนว่าพลังโจมตีทำได้เท่าไหร่นะครับ เปิดมาที่ 18 ล้านนะ เอา 18 ล้านก็มาดิครับ การันตี cri แล้วก็มีการันตีเบิ้ลไม้ตายด้วย 19 ล้านนะ ตี ใช่ พาไป นี่อีกทีนึงไหม อีกทีหนึ่ง20 ล้าน 18 ล้าน 19 ล้าน แล้วก็ 20 ล้านนะครับ แล้วก็การันตี cri เกือบตาย แต่จริงๆคือมันเกือบตายนี่ก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยตัวละครนี้มันก็ทำ damage ได้ ดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ ตีไป ติด cri ไหม ไม่ติด ไม่ตายด้วยใช่ไหม คิดว่าไม่น่าจะตายด้วย โอเค หลังจากนั้นก็ทำการ กดปิด Active Skill ไป หมายถึงว่าปิด Animation นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนร่างเบจิต้าตัวนี้นะ ส่วนคู่ลิงก์อันนี้ได้ 3 อันนี้ได้ 4 โอเค กดไป น่าจะโอเคอยู่แล้วมั้ง โดนตีไม่น่าจะเจ็บมาก เพราะว่าศัตรูมันยิงไม่ตายตำแหน่งที่ 1 ก็จริง แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังเลยนะฮะ โอเคตีไป11ล้าน ยิงไป นี่เรียบร้อย มา ใน turn นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะใน turn นี้ไม่มี support ตัวอื่นด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ยังไงดี ถ้ายืนตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้กี่ลิงก์ ก็ได้4ลิงก์เท่าเดิมนะ defense ตอนนี้อยู่ที่ 901,000 นะครับคือใจจริงอ่ะอยากจะลองดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าแต่ ลองก็ได้ <laughs> ชอบความเสี่ยงตาย เก็บอันนี้ไป ได้6ลูก กดใช้ Active Skill ไปก่อนเผื่อชนะได้ ตูม มาดูกันว่าโอกาสหลบ 70% จะทำเราผิดหวังหรือไม่ เออ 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 ตีไป20ล้านนะในตอนนี้ มีการันตีเบิ้ลไม่ตายอยู่ โอกาสครี 50% ติดเข้าไป11ล้าน เฮ้ยเฮ้ย damage ไม่ใช้ได้เลยเนี่ย ตีไปอีก ไม่ติดครีไม่เป็นไร โอเคหมดแค่นี้ ก็พ่ายแพ้ได้อย่าง <laughs> หมดห่วงแล้วนะตอนนี้ <laughs> แพ้เลยก็ได้ไม่เป็นไร เอา โดนทีละ300,000ตายเลย โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครโกเทน <laughs> แบ่ง โกเทนคูส EZA นะครับก็เป็นการรีวิวที่ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับก็คืออยากลองทำแบบใหม่นั่นแหละไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับแต่ก็ลองทำดูนะครับคืออย่างน้อยถ้ามัน work ก็จะได้ทำต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่ work ก็น่าจะกลับไปทำแบบเดิมนะครับหรือไม่ก็หาวิธีใหม่ๆนะในการทำรีวิว หลังจากที่ได้เห็นความสามารถตัวละครนี้ไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาจริงก็เล่นง่ายนะเป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็เก่งอ่ะแต่ว่าในด่านปัจจุบันนี้มันก็ถ้าไม่ได้แบบดวงดีๆก็อาจจะไม่แนะนำให้ยืนในตำแหน่งที่1ซะเท่าไหร่เพราะว่าโอกาสหลบมันก็เป็นโอกาสหลบอะเนาะมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่หลบอยู่นะครับก็เลยทำให้ตัวละครนี้แนะนำว่าให้ยืนเล่นตำแหน่งที่2ไม่ก็3น่าจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ได้ตีดักหน้าก็ยืนตำแหน่งที่1ได้นะครับขอให้มันได้ยิงไม่ตายก่อนเท่านั้นแหละ defense มันจะได้แบบเยอะๆสักหน่อยนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ